มาแล้วจ้าทุกคน MG3D นะคันนี้เป็นรถปี 2021 นะคะ warranty ศูนย์ยังอยู่นะคะ สามารถเข้าศูนย์เช็คระยะกันต่อเนื่องได้เลยนะคะ ก็เป็นรถนะคะที่เข้าใหม่กันอีกคันหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำกันนะคะ เป็น MG3D นะคะ ราคาพิเศษเพียง 359,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้เป็นเครื่อง 1,500 สีขาวกระจังหน้าลายเส้นโครเมียมแบบสวยๆแบบนี้นะคะ ด้านในกระจังก็จะเป็นลายเส้นโครเมียมรมดำแบบนี้ด้วยค่ะ คันนี้นะคะ พร้อมไฟ daylight นะคะ พร้อมชุดไฟโปรเจคเตอร์ให้ด้วยนะคะ เดินลายเส้นแบบโครเมียมสวยมากๆนะคะ เป็นสีขาวมุกแบบนี้นะ เรายังได้ล้อเดิมนะ จากศูนย์ด้วยนะคะ กระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ สีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะคะ มือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ เนียนเรียบสวยเลยนะคะ ด้านหลังเรานะคะก็จะมีแบบว่า นี่นะคะเสาอากาศด้านบนนะคะ แล้วก็กระจกนะคะไล่ฟงไล่ฝ้าให้นะคะ มีบริดไดนามิกให้ด้วยนะคะ คงความเป็น original นะคะสำหรับรถแบบนี้นะคะนี่เป็น MG3 นะคะโลโก้เขาอยู่ตรงนี้นะ ด้านหลังนะคะ เรามีเซ็นเซอร์หลังให้นะคะ ถึง 3 ตำแหน่งเลยทีเดียวไหนมาดูกันสิคะว่า ช่องสัมภาระเป็นไงนะคะ นี่เปิดมาปุ๊บใช่ไหมคะนี่เลยให้ดูกันก่อนเลยนะคะ นี่รถเดิมปี 2021 นะคะ เดิมศูนย์กันแบบนี้นะคะ เปิดมาก็จะมีม่านบังสายตาแบบนี้ ระวังของด้านบนได้นะคะ แล้วก็เป็นม่านบังสายตานะ ให้เราด้วยนะคะ ด้านล่างนะคะก็จะมีอุปกรณ์นะคะ SOS ให้นี่แล้วนะคะ จะใส่ให้ครบทุกอย่างเลยนะคะ นี่เขาทำมาอย่างดีเลยนะ แผ่นรองนะคะ จะบอกว่าเบาะเขานะคะ พับได้แยกนะคะ ไม่ว่าจะใส่สัมภาระก็พับเบาะได้เลยนะคะ หรือว่าจะมีผู้โดยสารนั่งด้วยก็ได้ ปรับแยกเบาะได้เลยนะคะสำหรับใครที่มีสัมภาระเยอะก็พับเพิ่มขึ้นไปได้นะคะสำหรับเบาะอีกที่นั่งหนึ่งนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ ไปดูกันที่ด้านในเลยดีกว่านะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ด้านในนะคะ นี่นะคะ เปิดเข้ามาปุ๊บนะคะ นี่ก็จะเป็นปุ่มปรับกระจกต่างๆนะคะ ล็อกกระจกให้นะคะ ล็อกประตูอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เขาออกแบบเหมือนแบบ เครื่องยนต์เครื่องบินเจ็ตเลยเนาะสวยเนาะช่องแอร์เขานะคะ ก็จะเปิดตรงนี้นะคะให้ด้วย แบบนี้เลยนะคะ ด้านในนะคะ ที่แบบสวยสะดุดตาสไตล์ MG เลยนะคะ เป็นเบาะนะคะ ลายผ้าสไตล์ยุโรปแบบนี้ นะคะ เป็นทรงสปอร์ตอะมาสวยมากเลยนะคะอ่ะโอเคเดี๋ยวไปเข้าไปนั่งด้านในนะคะ ด้านในนะคะก็ นั่งสบายนะคะ ด้านหน้าคอนโซลเขานะคะ ก็จะมีลายเส้นแบบนี้เลยนะคะ มีแบบเดินลายเส้น Kevlar ด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นลายสกอตเนาะเขาให้รายละเอียดนะคะ detail ด้านในเขาดีมากสวยมากนะคะ มีแอร์แบ็กให้ ถึง 2 ตำแหน่งด้านหน้าทุกคนนะคะ คันนี้วิ่งไปแค่ 20,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวลองเปิดไฟกันนะ อ่ะโอเค เปิดไฟตรงนี้ได้เลยนะคะ ไฟหน้าเก๋งตรงนี้นะคะ แล้วก็ม่านบังแดดก็จะมีกระจกด้วยนะคะ กระจกกว้างทีเดียวเนาะ กว้างกว่ารุ่นอื่นๆเลยที่พลอยเห็นนะ โอ้โห นะจ๊ะ นี่เลยนะคะ ก็ไว้ส่องกระจกกันได้นะสำหรับสาวๆเนาะ โอเคนะคะ เปิดไฟใช้สบายๆได้เลยที่ปุ่มนี้นะคะ ทุกอย่างนะที่คอนโซลก็จะรองรับ FM AM AUX ให้นะคะ แล้วก็ช่องแอร์นี่ก็กว้างใหญ่มากนะ คันนี้จะบอกว่ายังอยู่ใน warranty ศูนย์นะ มี book service ทุกอย่างให้ครบในนี้แล้วนะจ๊ะ ไปเข้าศูนย์เช็คระยะกันต่อเนื่องได้เลยนะคะ หรือว่าจะกลับมาที่ร้านเราก็ได้นะ เรามีบริการนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ ฟรีให้นะคะ2ครั้งไม่ว่าจะเป็นก่อนออกรถ แล้วก็หลังจากที่ขับไปแล้ว 10,000 โลนะคะ ก็กลับมาหาเราได้เลยนะจ๊ะ เราไม่ทิ้งกันเนาะดูแลกันยาวๆแบบนี้นะคะ ออกรถกับเรานะคะ เรามีบริการนะคะ จัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรีให้ถึงบ้านทุกคันนะคะ โอนจองเพียง 1,000 บาทนะคะ วันอนุมัติรับรถนะคะ ก็จ่ายเพียงเป็นเงินออกรถได้เลยนะคะ 999 บาทนะจ๊ะคันนี้นะคะ จบทุกอย่างที่ PS ได้นะคะ เราออกรถใช้เงินเพียง 999 บาท ทุกคนนะคะ สามารถโทรตรงหาพลอยนะคะ หรือว่า add ไลน์คุยกันได้เลยนะคะ ที่ลิงก์ด้านล่างนี้แล้วนะคะ แล้วก็บอกว่ามาจาก YouTube นะ เดี๋ยวจะให้ของแถมไม่อั้นเลยนะคะรถคุณภาพดีๆนะคะ service ดีๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นก่อนการขายหลังการขายนะคะ ที่นี่เท่านั้นค่ะที่ PS เนาะแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพกันนะคะ แล้วก็ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนอีกปีหนึ่งนะ วันนี้นะคะมี MG นะคะ อีกคันหนึ่งมาแนะนำกันแล้วนะคะ ฝากกันไว้ด้วยค่ะสำหรับ MG 3D เครื่อง 1,500 เกียร์ออโต้ราคาพิเศษเพียง 359,000 บาทเท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ